สวัสดีครับ เช่นเคยครับ วันนี้เมนูไม่ง้อน้ำมันเนาะวันนี้จะมาทำเลือดหมูผัดถั่วงอก มาดูกันไม่ใช่น้ำมันนะ อพอน้ำเดือดก็จะใส่กระเทียมลงไป เจียวให้มันหอมก่อนนะครับ โอเคแล้วผมก็เอาซื้อเลือดหมูมา หั่นเป็นลูกเต๋าเอาเอาลงไปผัดก่อน ผัดให้มันร้อน พอร้อนแล้วผมก็จะใส่ถั่วงอกลงไปนะครับ ลงไปผัด ผัดให้สุก โอเคหลังจากนั้นก็จะใส่ต้นหอมลงไป โอเคพอเริ่มสุกก็ใส่น้ำมันหอยครับ ก็ ใส่ซีอิ๊วนิดนึง ผัดให้เข้ากัน นะครับ โอเคแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ใส่พริกแดงนิดนึงพริกชี้ฟ้าแดง เพื่อให้สีสันมันดูน่ารับประทานเนาะ โอเค โอเคครับแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เช่นเคย you are what you eat นะครับผมทำช่องนี้ขึ้นมาเพื่อจะหวังเห็นคนไทยมีสุขภาพที่ดีมีรูปร่างที่ดีนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดแชร์ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ